พอไปนานๆได้ก็ตามไปสำคัญถ้าแกไม่เห็นนี่แหละแต่ว่า
ครับสวัสดีครับ มาเจอไออาหารอย่างที่สองครับ วันนี้ผมก็จะทำผัดเปรี้ยวหวานเครื่องในหมูนะครับผม
ไปไปไปเดี๋ยวเอาไปเขา
ก็จะไม่มีอะไรมากครับ ตอนนี้ผมเจียวกระเทียมไว้นะครับ
หิวกันหรอบอก เอาไปหิวก็กินเลย
อันนี้ตั้งกล้องไม่ได้นะครับ
รถไป
เจียวกระเทียมไว้นะครับ ใส่หมูลงไป นั่นไฟดับนะครับผม <laughs> ไฟดับไฟดับแล้วครับ โอ้ข้าวเต็มหม้ออยู่พ่อ อืม หม้อใหญ่ไม่มีใครตักเลยข้าว เร่งไฟเพิ่มอีกนิดนะครับ ป๊าบ หมูนี่เครื่องในหมูนี่ผมก็ได้นำไปต้มแล้วครับ ต้มจนสุกแล้ว เราก็จะผัด น้ำมันครับให้ นิดนึง ผัดไปครับ พอผัดไปสักพักเราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปนะครับ เราจะมะเขือเทศผัดใส่หมูก่อนเพราะเราจะเอาความเปรี้ยวจากน้ำมะเขือเทศออกก่อนนะครับ KOKO Travel ครับ อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม
KOKO Travel มันการท่องเที่ยวไม่ใช่ผมมาเกี่ยวเลยก็พูดวะ เข้าใจ
ครับพอถึงตอนนี้ผมก็จะใส่ น้ำมะขามเปียกลงไปนะครับ แล้วก็จะมาผัดนะครับ เราจะรอให้ มะเขือเทศนี่อ่อนตัวลงไปนะครับ เราก็จะมาชิมดูนะครับ ผมได้เติมน้ำตาลลงไปนะครับ โอเค ขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นการใส่แตงกวากับหอมหัวใหญ่ครับลงไปนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ไม่ต้องปรุงอะไรเลยครับ ผัดให้รอให้สุกนะครับอย่างเดียว เดี๋ยว เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ Thanks for watching ครับ แบตใกล้จะหมดแล้ว